ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนสิงหา วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมา อาอบต.สำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มาพบท่านผู้จัดการร้านแว่น เป็นร้านที่ไหน เดี๋ยวให้ท่านผู้จัดการท่านบรรยายในวันนี้ท่านก็ได้รับมอบหมายจากอบต.ของสำโรง เดี๋ยวท่านก็จะบรรยายฟังเชิญครับท่านผู้จัดการกิจกรรมวันนี้
ครับผม วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้รับเกียรติจากองค์การบริหารส่วนตำบล สำโรงนะครับให้มาวัดสายตาให้ผู้สูงอายุ นะครับก็ผมเองก็มีร้านประจำอยู่ที่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็รับทำแว่นตาผู้สูงอายุ ทุกอบตนะครับผม ทำตัดจริงวัดจริงครับโครงการนี้ดีมากครับ
ถ้าทางหน่วยงานอบทหรือเทศบาลหรือหน่วยงานราชการต่างๆสนใจที่จะใช้บริการจะติดต่ออย่างไรเชิญท่านผู้จัดการครับ
ครับผมมีเพจดวงจันทร์การแว่นสุรินทร์นะครับเข้าไปในเพจผมได้นะครับผมเป็นเพจของร้านนะครับติดต่อได้ หลายช่องทางอยู่ครับส่วน เฟซบุ๊กก็ดวงจันทร์การแว่นเหมือนกันครับผม ครับ
เอาเบอร์ ชัวร์ๆโทรง่ายๆ
ครับ เบอร์นะครับผมศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า เก้านะครับ
อีกครั้ง
ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า เก้าครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โดมนะเพราะว่าท่านนายกท่านก็จะเข้าร่วมเปิดงานในวันนี้ครับเดี๋ยวตาม Kon Surin Tamdee ไปด้วยกันเชิญด้านโดมครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะตำบลสำโรงนะคะทางนี้ก็โดยการ อนุมัติสนับสนุนงบประมาณนะคะ จากท่านคณะผู้บริหารนะคะ ท่านนายกมนัสพิศวงนะคะ แล้วก็ของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะ จัดสรรสมทบเงินในส่วนของ กองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะ เพื่อที่จะ ให้ หน่วยงานและก็ตามหมู่บ้านนะคะ ได้ดำเนินโครงการเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพ และก็ป้องกันโรคให้กับประชาชนในตำบลสำโรงของเรานะคะนะคะ ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ เดี๋ยวให้ท่านได้นั่งพักสักครู่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะคะ
อืมต้องอันนั้นถอนต้องมามาพร้อมค่าอุปกรณ์เลย
หมู่หนึ่งฝั่งนี้ค่ะหมู่หนึ่งนะคะฝั่งตะวันออก สนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะ ให้ดำเนินโครงการ โครงการอะไรคะมองเห็นไหมคะเทสสายตาก่อน เห็นป้ายไหมคะ เห็นป้ายไหมคะ โครงการแว่นสวยตาใสห่วงใยดวงตาผู้สูงอายุ ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะ สายตายังไม่สูงอายุก็ต้องใส่แว่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ทางคณะผู้บริหารนะคะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะ ก็ได้สนับสนุนงบประมาณนะคะให้ให้กับกองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละหมู่บ้านนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณไป มีท่านใดได้ไปร่วมโครงการในหมู่บ้านมั้งคะ ได้ไปทุกหมู่นะคะ ไม่ใช่แค่ของอบต.สำโรงนะคะ หมู่บ้านเดินทางมาแล้ว ท่านปลัดก็มาแล้วนะคะ ท่านรองนายกท่านสมาชิกนะคะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านนายกมนัสพิศวงนะคะ ด้านหน้าเวทีเพื่อรับคำกล่าวรายงานนะคะ และขอเรียนเชิญหัวหน้าสำนักนะคะ นางสาวธนพรประจิตนะคะ หัวหน้าสำนักปลัดนะคะ ได้กล่าวรายงานการดำเนินโครงการแว่นสวยตาใสห่วงใยดวงตาผู้สูงอายุ ต่อท่านประธานในพิธีนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง ดิฉันในนามคณะทำงานโครงการแว่นสวยตาใสห่วงใยดวงตาผู้สูงอายุ ขอกล่าวรายงานการดำเนินโครงการดังนี้ ปัจจุบันนี้ปัญหาทางด้านสายตาและการมองเห็น เพิ่มเป็นเพิ่มจำนวนมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ซึ่งปัญหาทางสายตามักเกิดขึ้นได้แก่สายตายาว สายตาเอียง ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม ตามัวตลอดเวลาหรือชั่วคราว ตาสู้แสงไม่ได้ มองเห็นจุดหรือเส้นสีดำๆลอยไปมา กลางคืนมองเห็นแสง มองเป็นภาพซ้อน เห็นแสงสีรุ้งรอบดวงไฟ ปวดตา คันตา และตาแดง การตรวจวัดสายตานอกจากจะช่วยให้ผู้สูงอายุมีความชัดเจนในการมองเห็น ยังช่วยให้ผู้สูงอายุได้เข้าถึงบริการสาธารณสุข เพื่อที่หน่วยบริการจะได้รับไปดูแล และรักษาในระบบบริการสาธารณสุขต่อไป องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องสายตาของผู้สูงอายุ ผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไปที่มีปัญหาทางสายตา ได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลสายตา การป้องกันและแก้ไขปัญหา รวมทั้งการตรวจวินิจฉัยค่าสายตา เพื่อให้มีแว่นตาที่เหมาะสม ตรงกับค่าสายตาของตนเอง จึงได้จัดทำโครงการแว่นสวยตาใส ห่วงใยดวงตาผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีสายตาผิดปกติ สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขในระดับชุมชนได้อย่างทั่วถึง สอง เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับคำแนะนำและการคัดกรองสายตา และเพื่อส่งต่อการรักษาให้แก่กลุ่มที่มีภาวะผิดปกติ สาม เพื่อให้ความรู้เรื่องการดูแลดวงตา และการมองเห็นแก่ผู้กลุ่มผู้สูงอายุ สี่ เพื่อจัดหาแว่นตาสายตายาวให้แก่ผู้สูงอายุ ที่ผ่านการตรวจคัดกรองโดยจักษุแพทย์ ด้วยกลุ่มตัวแทนผู้สูงอายุ สิบห้า หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อย คน การฝึกอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพ อบต.สำโรง จำนวน หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท และได้รับความร่วมมือจากร้านดวงจันทร์การแว่นจังหวัดสุรินทร์ มาเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ และตรวจวินิจฉัยคัดกรองสายตาแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง ได้กล่าวเปิดการฝึกอบรมโครงการแว่นสวย ตาใส ห่วงใยดวงตาผู้สูงอายุ รวมทั้งให้โอวาทและให้ข้อคิดอันเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนคณะผู้บริหาร ประธานองค์การบริหารส่วนตำบล ท่าน ประธานสภาท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลและวิทยากร พนักงานส่วนตำบล และผู้เข้ารับการอบรม ของท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการ แว่นสวยตาใส ห่วงใยดวงตาผู้สูงอายุในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานเห็นได้ว่า ปัญหานี้มันเกิด นะครับที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องผู้สูงอายุครับ ตาเรามันมีการผิดปกติมาตั้งแต่เกิดก็มี ตั้งแต่เด็กก็มีท่านเห็นว่าบางคนตาสั้น สายตายาวสายตาสั้นสายตาเอียงมาตั้งแต่เด็ก มันก็เป็นได้ทั้งนั้น ครับ และวันนี้นั้นโดยการ เล็งเห็นความสำคัญโดยเฉพาะทางการบริหารส่วนตำบลสำโรงโดยหลักในกองทุนและประกันสุขภาพ และสภา องค์การบริหารส่วนตำบลได้เล็งเห็นความสำคัญได้จัด แว่นให้ท่านในวันนี้เพื่อไปรักษาดวงตาเพื่อไปแก้ปัญหา เมื่อกี้ ทางท่านเจ้าหน้าที่ซึ่งรับผิดชอบ นะครับในเรื่องนี้ได้กล่าวแต่เบื้องต้นมองเห็นไหม ผมเลยคิดในใจว่า ว่าผมนึกจากตอบแต่ว่ามือคือเองว่ากัดเว้นถ้วย เนาะ ถ้ามองเห็นฉันจะมาตัดโม มือหน้าคืนเนาะตา จากนี้ไปโน่นมองผมยังมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการเผาเล่นนะที่จริงเราต้องการให้ท่านมี ความสุขในการมอง ก็เลยตัดสินใจนะครับโครงการเหล่านี้ที่ว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุไม่มากก็น้อยแหละวันนี้ แต่ในใจจริงผมพูดว่าถ้าวันนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยไม่ต้องตัดก็หาย เพราะหมอที่มาวันนี้ จากสุแพทย์เนี่ยด้วยดวงตามามีแต่คนสวยๆบะกัดเตะบัดเลย พอแต่เดินเจ๊มาบัดบัด เว้นอ่ะ นี่คือมอหลอบะกัดเอง ในมือนี่ ก็ยึงบะกัดเตะลงเอง บัดเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางหลักประกันกองทุนในกองทุนหลักประกันสุขภาพของอบต.สำโรงเนี่ย ซึ่งเงินเหล่านี้ ได้งบประมาณจากรัฐบาลมาส่วนหนึ่ง แล้วทางอบต.สมทบไปด้วย นะครับ ในแต่ละปี ก็ได้จัดสรรเงินนี้เข้าไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อไปดูแลสุขภาพ ของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งซึ่งแบ่งในส่วนที่อบต.จะต้อง รับผิดชอบ ก็เช่นอย่างนี้ก็เลยมองเห็นว่าปีนี้เราตัดแว่นให้ผู้สูงอายุสักน่าจะดี ใครไม่มีแว่นบ้างราเมียนแว่นตาเฮ้ยรามันเมียนหรือใดหรือแต่ โอ้ นี่บ่เมียนให้โม่ถอย เมื่อจะแท้จริง เอ้บ่เมียนโม่ถอย เย่ ที่จริงเมนเตเมียนเฮ้ยจะจองบ้านอ่ะไหม แต่บ้านว่าฟรีพอฟรีลง มันโยยกันฟรีจะฟรีมาอยู่สตางค์ แม่นลองเลย ฟรีเนาะ แต่เมื่อกี้เขาก็ได้อธิบายนะครับไปเรื่องดวงตาก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อย่าเกิดบนธรรมชาติ อายุเราขนาดนี้แล้วเป็นทุกคน ผมไปเรียนรบเนี่ยธนาคารไม่จ่ายสตังค์ ต้องให้นายกไปเซ็นต่อหน้า มันเป็นเรื่องที่อันตรายในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแว่นตามันจึงมีความจำเป็น สำหรับผู้สูงอายุเราเพราะฉะนั้น ทางการบริหารส่วนตำบลเนี่ย ซึ่งมีปลัดก็เป็นหัวหน้างบประมาณ ก็ถามว่าจะใช้ตัวนี้ได้ไหม ปลัดบอกว่าได้ สภาอนุมัติไหม บอกว่าอนุมัตินายกคิดได้แต่สภาไม่อนุมัติทำไม่ได้ มันร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแก้ และโดยระเบียบกฎหมาย พูดเมื่อกี้ถึงเรื่องห้องน้ำก็ทนนิดนึง ไม่เมียนมีกระสบปรับแต่ในพงตาใหญ่เขาจะนำเพลงเรื่องมาติด มารื้อเธอห้องน้ำเอาไว้ทานจริงๆไม่ต้องหรอกมันรื้อก็เถอะ แต่เตือนบานตนาเตยังอยู่ปีหนึ่ง บะเพชรนี่ ยังทำงานได้อีกนาน มันเตือนพลิกมันเตือนวิ่ง คิดว่าพออยู่ได้เนาะ เนาะบ้าน อยู่ที่อ่ะ ฮะ ไม่ต้องมือแต่จะยั่วบ่ยั่วยั่วหนึ่งโนตีบ่บ่ยั่วจองกองเงือบเลยเห็นโนตี อะไรยั่วเรื่องใดมั้ย นี่บานแบนเนี่ย ไปตีกับเจ้าเล่นพี่น้อง ผมไม่มีปัญหาในการทำมันทำไปเรื่อยๆก็พยายามแก้ปัญหาพี่น้องทุกเรื่องไม่ว่าถนนหนทางไม่ว่าเรื่องแหล่งน้ำไม่ว่าเรื่องทุกชนิดสตรีกลุ่มแม่บ้านที่เต้าว่นหมด ราเต้าบนคลักเลยนะ โอ้ถึงใจบุญเลยสู้หรอกเออเต้าตีด ลองรีบเต้าตีด ก็คนที่มีโอกาสเดินไปข้างนอกมันจะได้เห็นเปิดหูเปิดตา เดี๋ยวนี้ คณะอบตท่านประธานสภาท่านมาแต่เช้า ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนสมาชิกหลายท่านที่เดินทางมาผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย นะครับวันนี้หลายท่านก็มาด้วย ก็ขอบพระคุณท่าน หัวหน้างบประมาณท่านปลัดการบริหารส่วนตำบลท่านเจ้าที่คุณเยาวเรศ ดีเหลือ แล้วก็คุณธนพรประจิตหัวหน้าสำนักปลัดซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ นะครับที่จัดอบรมวันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกฝ่าย และขอบคุณพี่น้อง ประชาชนตั้งแต่หมู่หนึ่งจนถึงหมู่สิบห้า แต่วันนี้นั้นจะจัดช่วงเช้าอยู่หกหมู่ ใครเตือนมันเตือนเรื่องมันเตือน ก็มันเจริญ บริษัทเล่นไปไม่ต้องตกใจครับได้ทุกคนที่มีรายชื่อส่งมา ก็จะวัดเราไม่ใช่ไปตัดเอาเฉยๆท่านต้องเข้าเครื่อง นะเข้าเครื่องวัดว่าสายตาท่านยาวเท่าไหร่สั้นเท่าไหร่ ไม่ต้องโน่โน่ที่กัดดะเลยโอ้ยเหรอก็กัดดะอย่างพลาสติกนะมันบานเต้ ไอ้ก็ต้องทำ นะครับให้ถูกระบบเขาอันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องอีกครับแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าวันนี้นั้น โครงการนี้คงจะบรรลุตามวัตถุประสงค์แล้วก็ได้ คุ้มค่า กับเม็ดเงินที่ได้จัดสรรงบประมาณลงไปนะครับ เท่าไหร่จำนวนหกหมื่นกว่าบาท ใช่ไหม เออไม่น้อยนะครับเป็นจำนวนเงินซึ่งเป็นห่วงเป็นใยผู้แก่ผู้เฒ่าเราก็ฝากด้วยโครงการ อะไรนะ โครงการอะไรนะ ทาทำไม โครงการนี้ทาทำไม โครงการแว่น สวย ตาใส ห่วงใย ดวงตาผู้สูงอายุ ถ้าผู้สูงไว้ตบานข้อที่ได้เชื่อ ห่วงก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยพรให้พี่น้อง ที่มาร่วม อบรมและก็พร้อมที่จะได้แว่นตาไปนั้นจงได้ พบแต่ความสุขความเจริญและก็ได้ปรารถนาแว่นที่ถูกใจก็ขอให้ได้ ดวงตาใสเหมือนเหมือนแว่นวันนี้แว่นสวยและก็ตาใสด้วยเพื่อมองเห็น นะครับก็ให้ท่านมีความสุขมากๆวันนี้ได้เวลาสมควรก็ขอให้ ท่านทั้งหลายมีความสุขแล้วก็วันนี้ได้เวลาสมควรก็ขอเปิด โครงการ อบรมนะครับแว่นสวยตาใสห่วงใยดวงตาผู้สูงอายุประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณ บัดนี้ขอบคุณครับ
โครงการอบรมไปแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็ขออนุญาตนะคะ แนะนำนะคะคณะก่อนจะถ่ายรูปนะคะจะขออนุญาตแนะนำนะคะท่านคณะผู้บริหารนะคะท่านปลัดนะคะท่านผอกองท่านประธานสภาท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะแล้วก็ ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องของโครงการในวันนี้นะคะ ค่ะเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะขอแนะนำนะคะท่านรองเทวินบุญสอนนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะ
มานี่มานี่อ้วนอ้วนมานี่เลย
ท่านต่อไปนะคะท่านปลัดมันธนาทพันชัยนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงค่ะ
อ้วน อ้วน อ้วนอ้วนเดินมานี่เลย มาถ่ายรูปเลยเดินมาเลย เดินมาเลยเดินมาเลย
ต่อไปนะคะท่านพลวัฒน์รักยิ่งนะคะประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงค่ะ ต่อไปนะคะ คุณสำเนียงเกิดหมอนะคะสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงหมู่ที่สิบสามบ้านไทยไปลายนะคะเชิญด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องนะคะต่อไปค่ะท่านธีรยุทธ์ศรีอนุชนะคะท่านสมาชิกอบตหมู่ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะท่านสราวุธเหลือชีพนะคะสมาชิกอบตหมู่ที่สิบบ้านลังการนะคะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ต่อไปนะคะคุณวิภาบุษาลีนะคะสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงหมู่ที่หนึ่งบ้านสำโรงนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงค่ะเชิญด้านหน้าเลยนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะเชิญสองเออด้านหลังสองท่านนะคะพี่ธนาวุฒิอุดมทวีนะคะสบตหมู่ที่หกบ้านประสิทธนูนะคะด้านหลังแล้วก็คุณพยองดวงลายทองนะคะสบตหมู่ที่สี่บ้านกระทมนะคะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ด้านนี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวด้านนี้ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้านหน้าก่อนนะคะ คุณหน้าเชิญค่ะ
ในเมียนักข่าวมาถือข่าวมาเรื่องไม่เช็คเรื่อง ถ่ายจะวิ่งเหมือนติงโกกุโรยไปจบ ข่าวแต่ จบข่าวเว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกภาพหนึ่งนะคะ ขอเชิญทุกท่านยืนนะคะ ยืนแล้วเดี๋ยวเชิญคณะผู้บริหารยืนข้างหน้าค่ะ
Mini heart หน่อยค่ะ mini heart หนึ่งสองสาม
อ่ะเชิญแจ๊คกับพวกกับพวกเริ่มก้อยเริ่มกับพวกกับพวกอ่า เริ่ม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 นะคะ
สี่เหลี่ยมทำน้อยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมไม่มีความรัก
กดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับ ขอไลค์หน่อยครับ
อ่ะกดไลค์ค่ะ กดไลค์นะคะ กดไลค์
มีได้เออวันนี้คือลืม
อีกหนึ่งภาพค่ะ
ความรักที่ลืมก็ไม่ใช่แค่ลืม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ นั่งลงได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะอาดิฉันนางสาวสุวิมลไพทองนะคะ เป็นทีมงานนะคะจากร้านดวงจันทร์การแว่นนะคะ วันนี้นะคะก็อันดับแรกเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นที่จะมีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นได้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะ ท่านมานะพิศวงนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆนะคะ จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ อ่านะคะ และแน่นอนนะคะ โครงการนี้ชื่อว่าโครงการอะไรนะคะ แว่นสวยตาใสใช่ไหมคะอ่าตอนนี้ตาใสหรือยัง <laughs> ยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทุกท่านสังเกตไหมคะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เราอ่ายังเป็นวัยรุ่นนะคะ ยังเป็นสาวๆ เรารู้สึกว่าตาเรามองชัดไหม ชัด สายตาดีมากเลยนะคะ ตอนเป็นวัยรุ่นตอนเป็นสาวๆเนาะพอเราอายุมากขึ้นนะคะ สายตาเริ่มมีปัญหาใช่ไหมคะ อ่า ในในที่นี้ใครต้องบอกเลยนะคะว่าปัญหาสายตาเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เลยนะคะที่เรามีปัญหาเยอะๆเนี่ย อาจจะเกิดจากการที่เราใช้สายตาผ่านมาแล้วก็เกิดจากอายุที่มากขึ้นอ่าก็อย่างที่ฉันบอกตอนเริ่มเลยนะคะ ก็คือ ตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่น ตอนที่เรายังเป็นสาวๆแน่นอนสายตาดีกว่านี้ใช่ไหมคะ มีปัญหาเรื่องของสายตายาว มีปัญหาเรื่องของสายตาสั้นอ่าน้ำตาไหลใช่ไหมคะ แพ้แสงแดด บางทีมองหน้าคนมองไกลๆเห็นไหมคะ ไม่เห็นเนาะ บางคนมองใกล้ๆอ่านหนังสืออย่างนี้ก็ไม่เห็นใช่ไหมคะ อ่า บางคนทั้งมองไกลทั้งมองใกล้ก็ไม่เห็นแน่นอนนะคะ สายตานี่คือมีปัญหาได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางร้านของเราเนาะก็มีเครื่องวัดนะคะอ่าคุณพ่อคุณแม่สังเกตมาด้านนี้เลยนะคะ พอเช็คจากอุปกรณ์ด้านนี้เรียบร้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มาต่อที่ด้านนี้อ่าวันนี้เราจะมี แว่นตาให้เลือกด้วยอ่าอยู่ที่ว่าเราชอบกรอบแบบไหนสีอะไรเลือกได้เลยนะคะ วันนี้เอาที่เราชอบ เอาที่เราเอาที่เรามักเนาะ <laughs> เอาที่เราชอบนะคะ มีหลายสีนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ วัดเครื่องมือด้านนี้เพิ่มเติมเขาเรียกว่าเครื่องมือไทอัมในการเสียบวัดสายตานะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเวลาวัดสายตาทุกท่านไม่ต้องเกรงใจเจ้าหน้าที่ของเรานะ อ่าเจ้าหน้าที่เขาจะถามเราเลยว่าชัดไหม คุณพ่อชัดไหมคะ คุณแม่ชัดไหมคะ ต้องตอบตามความเป็นจริงนะคะ เราต้องตอบเจ้าหน้าที่ตามความเป็นจริงเลยนะคะ ห้ามโกหกเด็ดขาดอ่าถ้าใส่แล้วยังไม่ชัดเราไปบอกว่าชัดเป็นยังไง พอเอาไปใส่จริงเป็นไงคะ ไม่ชัดอ่า เพราะฉะนั้นนะคะที่สำคัญเลยคือต้องใจเย็น ใจเย็นๆในการที่เราจะต้องวัดสายตาตรงนี้นะคะ ถ้าชัดให้บอกว่าชัด ถ้ายังไม่ชัดหนูมันยังไม่ชัดนะคะ อะไรอย่างเงี้ยแจ้งได้เลยนะคะ เอาความชัดเจนนะคะ เอาความคม นะคะอ่าแล้ววันนี้นะคะในเรื่องของสายตาเนาะปัญหาที่เรามีบางท่านอาจจะ ตาแห้งของเราเบื้องต้นเลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าตาแห้งมันเคืองเนาะแล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายตานะคะ เราสามารถหยอดน้ำตาเทียมได้นะ อ่านอกจากการใส่แว่นตาแล้วนะคะ เราสามารถหยอดน้ำตาเทียมได้ แต่ถ้าท่านไหนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องของการมองที่มากนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเป็นต้อเนาะต้อนี่ก็มีหลายสาเหตุนะคะต้อต้อกระจก ต้อลม ต้อหินอ่าถ้าเป็นโรคต้อแบบนี้นะคะ ก็สามารถพบคุณหมอได้ แต่ในส่วนตรงนี้นะคะในการใช้แว่นตาเราก็มาแก้ปัญหาร่วมกันเนาะอ่าทุกท่านนะคะอย่างที่อ่าดิฉันบอกเลยนะคะว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ถามนะคะ อย่าอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะในการวัดสายตานะคะ เอาให้ชัวร์จริงๆ เอาให้ชัดจริงๆนะคะ ก็ก็ค่อยบอกว่าโอเค อันนี้ได้แล้วนะคะว่าใครมีปัญหาเรื่องของการมองใกล้นะคะ มองใกล้ตัวหนังสือมองไม่ชัดอ่าอยากอยากเอาไว้อ่านหนังสือ อยากเอาไว้อ่านหนังสือสวดมนต์หรือว่าอ่ะอยากเอาไว้ดูโทรศัพท์นะคะ ก็แจ้งก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนั่นเองนะคะ